สวัสดีครับผมอูนะและนี่คือโดดเดี่ยวมาเล่นเกมคนเดียวก็อยู่ใน chess.com เหมือนเดิมอันนี้ก็เล่นหมากรุกฝรั่ง แต่ว่ารอบนี้จะเล่นแบบปกติแล้วเพราะว่าแล้วก็เล่นในโหมด Rapid ด้วย อยากจะ ลองเล่นแบบที่เป็นรูปเปิดใหม่ๆ ซึ่งผมพยายามจะศึกษาไอ้รูปเปิดนี้อยู่ก็คือ Danish Gambit แต่ว่าเขาเปิดมาเป็น Sicilian จริงๆมันมีรูปที่มันพอจะ transpose เข้ามาหาได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำถูกเปล่า ไหนให้เขากินแล้วก็กินชิ่งมาอีก กินอีก กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีก เต็มที่เลย เราขึ้นนี่ แล้วเขาก็มานี่ เราก็กิน ถ้าเขาไม่มาเราต้องทำอะไรวะ เอานี่เลยทิม เขาทิมคืน ทิมคืนก็ไม่เป็นไร เรากินม้าเขาได้ แล้วเราก็จะเอา queen ไปแลก ส่วนตรงนี้ให้เขากินไปเลย เดี๋ยวจะตั้งกระโจมบิชอป แล้วบิชอปเราจะ active แบบสุดๆ โอ้ รูปใหม่ฮะ รูปอะไรวะเนี่ย ก็คงต้องกิน ตี rook ไม่มีอะไร เราเอาบิชอปปิดได้ อันนี้ เปิดเข้ามาแล้วนี่ปุ๊บเขาตี rook เสียเลยถูกไหม โอ้ถ้าเราม้ากินเขา queen ตี rook แล้วเขาก็มากินม้าเราคืน เราต้องเอานี่ขึ้น โอ้ก็ได้นี่หว่า เอาเลย เขาไม่เอาด้วย เขาไม่เอางั้นเราไปแล้ว เข้าป้อม แล้วก็บิชอปตอนนี้เขาใช้งานลำบากนิดหน่อย เราจะเอาเรือมากด queen เขา หรือว่าจะเอาบิชอปไปกดม้าก่อน ถ้าเขาไม่ได้ขึ้นม้าก็เอาบิชอปไปกดม้าเลยแล้วกัน ถ้าเขาต่อม้ามาเราทำอะไรดี เราเอาบิชอปไปผูกม้า อ๋อเรากินเลยก็ได้นะที่จริง อันนี้ เราเดินเล่นก่อนได้ไหม มานี่ เดินเล่นก่อน อยากเข้าป้อมก็เข้าไป ไม่มีปัญหา แล้วค่อยหลบม้ามาทีหลังก็ได้ แล้วก็เอาบิชอปไปขึ้นไปกดตาม้าเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยพัฒนาม้าต่อไป อันนี้คนประเทศอะไร อุ้ยเดี๋ยวนะ เนเธอร์แลนด์ไหม โอ้ ปารากวัยฮัลโหล เขาขึ้น queen มาทำไม ต้องมีเหตุผล ตัวนี้เหรอ เขาจะ pin อัน pin เฉยๆ งั้นเราก็ต้องผูกม้า ไม่งั้นเราก็ต้องถอยม้า ถอยม้าแล้วกัน ให้เขาเข้าป้อมไป แล้วเราก็จะเดิน บิชอปมานี่ โอเค เขามีตาจับไหม แต่เขามานี่ ก็ไม่มีปัญหา เขามานี่เพราะว่าเขาจะไม่อยากให้เราพังหน้าบ้านเขา แล้วเราก็ขึ้น ม้าไปก่อนแล้วกัน เขาขยับม้าไปตาอื่น เราก็ กินบิชอปไป เหมือนได้ตัวพินใหม่ กิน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 ตีลุกตีลุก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  ถ้าเรามานี่ เขามากินเรากินนี่เขามากินคืน เราก็กินมาเขา แล้วถ้าเรามานี่ เขากิน แล้ว เรากินบิชอปแล้วเขาก็เอา queen มาตีลุกไม่ได้เพราะ queen เราผูกอยู่ เอาเลยแล้วกัน บิชอปตาขาวเขาก็จะ เล่นยากนิดหน่อยเพราะว่ามันติดเบี้ยตัวเอง เราก็ต้องระวัง back rank mate เปิดรูหายใจสักรูหนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้ว กิน กินไป โอ้ รูปแล้วนะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไม่เป็นไร จริงๆมันมี แน่ติดเรือติดเรือไม่งั้นได้ queen แซกมัน ไปนี่ได้ไหมเขาจับบิชอป เราถอย เราเอานี่เลยดีกว่า แบบ ต้องการ ไปเช็คเลยแล้วก็เช็คแล้วก็เช็คอีกทีแล้วก็ mate แต่เขาต้องทิ่มเบี้ยตรงนี้มาเราก็หลบมุม โอ้ทิ่มเบี้ยตัวนี้ ก็ make sense อยู่แล้วตัวไหนก็ได้ที่จะป้องกัน back rank mate ที่จะป้องกัน mate ได้ก็ ตัวนี้ถ้าเราไปนี่เขาจะมองเห็นไหม เราแค่อยากจะ จับเรือเขาไปก่อน อันนี้ให้เขากินได้เลยนะฮะเราจะไปทำอย่างอื่นแล้ว เราจะเอาบิชอปมา จับมาเขา แต่ถ้าเขาขึ้นนี่ก็ได้อยู่ดี ถ้าเขาต้องการจะใช้เรือ โอเคก็ตามนั้นเลย เขาก็ต้องถอยไปนี้เราทำลายเบี้ยเลยไหม ทำลายเบี้ยเลยได้ไหม เราเอาแบบนี้แล้วกัน คูเมดิก ทำลายเบี้ยก่อนทำลายเบี้ยก่อนดีกว่าเขามีแต่เบี้ยตาขาวเราปล่อยไปเลย คูเมตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นไหม เห็นแหละ ถ้าใช้เวลาคิดหน่อยก็น่าจะเห็น มีบิชอปตาขาวที่เขายังไม่ได้ใช้แล้วก็เรืออีกลำที่ยังไม่ได้ใช้ ฉะนั้นก็สบายแล้ว เหมือนเขามีแค่เรือกับควีน ก็ต้องมาตานี้แหละเนาะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ติดบิชอปถ้ามีบิชอปอยู่ผมจะเอาม้าไป โยนให้เขากิน อันเอานี่กันอะจับเบี้ยเฉยๆเลยนี่เขาก็ขึ้นบิชอป ขึ้นบิชอปมาตานี้เราก็เปิดบ้าน นิดหน่อยแล้วเขาก็จะแทงไล่ม้าเราเพราะเขาไม่สบายใจกับหน้าบ้านเขา อันนี้แต้มผมก็ยังไม่เยอะนะครับมันประมาณ 1,100 เอง น้อยมาก ก็เลยอยากจะมา ลองเล่นซะหน่อยกลับมาเล่นแบบฝึกแบบจริงจังซะหน่อย อ่ะ เขามาต่อเรือ กินเขาตีรุกก่อนงั้นเรากินก่อน เรากินก่อน แล้วทำการเอาม้าไป แซกแซกเลย ไม่รู้ว่า brilliant หรือ blunder นี่เราคอมอยู่เขาไม่มีตาตีรุกเพราะตาตีรุกนี่ก็ไม่มีอะไร เอาวันนี้เราเปิดทางให้ queen ได้ไปจี้เรือเขา ถ้าเขาเรือกลับมาเราก็จะกิน queen ถ้าเขาหนี queen ก็ปล่อยไปเราก็กินเรือเขาอยู่ดี เราต้องเอาเรือมาตีรุกเราก็กินเรือก็เป็นเหมือนเรือแลกมา นะ คิดนาน อันนี้ก็เป็นอีก solution หนึ่งแต่ว่า สุดท้ายแล้วเรากลับมาเฉยๆเลยแล้วกัน ก็ถือว่าได้เบี้ย กลับมาแล้วแล้วเบี้ยเขาเป็นเบี้ยฟันหลอทั้งหมดเลยฉะนั้นก็ ไม่น่ามีปัญหาอันนี้เราทำเหมือนเดิมได้ไหม ดูไม่ค่อยนะถ้าเราทำเหมือนเดิมเรากินเรากินกินเช็คไม่ได้ต้องมานี่ กินเลยแล้วกัน โลภ ถ้าเขาตีรุกก็ขึ้นไปแล้วควีนเขาตีรุกไม่ได้เพราะติดตาเรือพอดี อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อใช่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 ถูกแล้ว ถ้าเราดันเบี้ยถ้าสมมติเราไม่มีเรือตรงนี้เขามาตีรุกตุ้ม เขามาต่อเรือเขามาขอต่อเรือ เรา ไม่เอาได้ไหมไม่เอาเขาจะตีรุกเอาเลยแล้วกัน เราก็ต้องเอาบิชอปกิน แล้วก็หลบเบี้ยนิดหน่อยอันนี้เขาตีรุกได้ไหมตีรุกข้างล่างได้แต่ตีรุกแล้วได้อะไร ไม่มีที่น่ากลัวคือเขาจะทิ่มเบี้ยเนี่ยแหละแต่ถ้าม้าเราหายไป เขาก็จะเอาควีนมาตีรุกเรา เราก็ ป้องกันไว้ก่อน อันนี้กินได้เลย เราจะไปขู่เช็คตรงนู้นด้วย ถ้าผมไม่พลาดอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เบี้ยเราก็นำอยู่ตัวหนึ่งจริงๆก็เสมอแหละแล้วเขามีเบี้ยผ่านตัวหนึ่ง ถ้าแลกตัวหมดได้ น่าจะกันได้อยู่ตรงนี้เป็นเบี้ยฟันหลอก็ไม่น่ามีปัญหา คิดว่านะครับ ถ้าเขากินไปเฉยๆโอ้โอเคไม่มีอะไร ขอดื้อหน่อย ไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะแต่ว่าที่ผมคิดเมื่อกี้คือเขาจะเอา ควีนตีรุก เราหลบ ถ้าสมมติเอา queen ไปตี rook เขาเขามาดี เอา queen ตี rook อีกเขาก็มาจับมาผมก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เอามากดนี่เขาก็แค่เคลียร์ม้าออก ทีนี้ก็จะโดนเหมือนเดิมไอเบี้ยตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาในอนาคต นี่ถ้าเขากิน เนี่ย ทีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมเราไปตี rook ขึ้น แล้วก็ rook อีก เขามานี่แทน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาก็เอาเบี้ยปิดเราก็ตี rook อีก ตรงนี้ อ่ะลอง เขาต้องกลับที่เดิม นะเขาจะกลับที่เดิมแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย เสมอก็ได้อะ จนกว่าจะรำคาญแล้วเอาเบี้ยขึ้นมาปิดอะ แต่ก็ไม่น่านะเพราะว่าเขาเป็นรองเราผมหา ขี้เกียจหาตาชนะแล้วโอเคเสมอไปเกมแรก เราไปลุยกันต่อในเกมที่2โอเคเหมือนเดิมผมจะพยายามเล่นเป็น Danish Gambit ให้ได้ ด้านหน้าเบี้ยหน้าคิงมา กินไปอ้าวไม่กินไม่กินก็กิน โอเคแรกเราก็จับอีกเราเป็นมือนำ อันนี้ ต้องเข้านี่เดี๋ยวเราจะเอามาไป จับบิชอป นี่ผูกไว้ อุ้ยเขากินเลยฮะบิชอปหรือมาบิชอปมาแล้วกันมาไว้นี่ได้ นี่ขู่ไว้ต้องขยับเรือ แล้วเราไปกินอ๋อขยับคุณก็ได้โอเคเหมือนกันแหละ เราเข้าป้อมไปก่อน โอเค เราต้องเก็บอันนี้ไว้บิชอปขาว บิชอปดำเราทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ขึ้นไปเผื่อ เฮ้เขาไม่ทำอะไร ไม่น่ามีปัญหา เราจะไปบุกฝั่งควีนไซด์ อันนี้เขาก็ดิฟลงไปข้างล่างเฉยๆแต่ว่าเราไม่ให้เขาดิฟ อย่าเพิ่งไปออกมาก่อนอย่าเพิ่งเข้าป้อม เอาฝั่งนี้ไปก่อนก็ได้ ขึ้นมา เดี๋ยวถอยบิชอปเอาเบี้ยขึ้นไป เอาเบี้ยไปลงรัวๆอันนี้ถ้าเขาเอาม้าลงมาก็ปล่อยเขาไป เราก็จะกินแลกไปเลย โอ้เดี๋ยวนะที่ชอบตาดำเอากินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวเขาขัง ตอนนี้กินได้ไหม อันนี้ก่อน เอาเบี้ยนอกไปกินเขาข้างในให้หมด ที่มาก็จบกัน ไม่มีปัญหา เราก็ได้กินเบี้ย ข้างนอกของเขาพอที่มาเราก็จะกินก่อนเขากินต่อแล้วก็บิชอปกิน ถ้าเขาไม่กินเรากินเลย ดูเขาจะเอาอะไรกินเอาเบี้ยกินอยู่แล้ว อ่ะ จับเบี้ยหน่อย เบี้ยเขามีตัวผูกอยู่2ตัว ต้องวนม้าไปช่วย เอานี่กดไว้ก่อนอยากกินบิชอป ต้องเอาเรือมาผูก ไม่ได้สิ เอาเรือมาผูกมันก็จะโดนม้าไงล่ะ ม้าก็จะโดนแล้วทีนี้ไม่ว่าบิชอปเขาจะถอยไปจะแลกเรืออะไรเราก็จะไปตีรุกเขาเล่นละ กินให้หมดฝั่งนี้ อิ่มๆเรากินเขากินเรากินเขากินเขานำเรือไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องแลกใช่ไหมโหไม่น่ามีเบี้ยตัวนี้เลยอยากไปกดจังเลย โอเคช่างมัน อุ้ยเดินเร็วซะด้วยพีมูฟ ต้องเอาม้าไปช่วยม้า ไปแท่นไหนได้บ้างวะเนี่ยแท่นหมากแท่นหมากไม่มีเลย แท่นหมากไม่มีเลย อ่ะ กดกินเบี้ยเหมือนเดิมให้เขาเดินทำลายเบี้ยคู่ตัวเองก่อนโอเค เดี๋ยวนะ เพราะถ้าเรากินเขากินแล้วเขาเรือมาจับ หลังบ้านเราเปิดนี่ว่า ขอช่องหายใจให้กับบ้านเราก่อน เขาจะกินก็ช่างเขา เพราะเรามีตรงนี้อยู่ อู้ อันนี้ก็สบายสิเราก็ตีรุกเขาต้องเอาม้ากลับไปตาเดิมไม่งั้นม้าจะฟรี นั่นไง เราโดนตีรุกได้ไหมไม่ได้โอเค นำอยู่เท่าไหร่6แต้มสบาย เรียบร้อยโอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณผู้ชมมากนะครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าผมเล่นอะไรผิดพลาดไปหรือพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยณที่ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าถ้าอยากให้ผมเล่นรูปเปิดประมาณไหนหรือหมากรุกไทย ที่เล่นเป็น opening หมากรุกฝรั่งหรือหมากรุกฝรั่งเป็น opening หมากรุกไทยอะไรก็แล้วแต่ก็คอมเมนต์มาผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็กด Subscribe กดแชร์กดไลค์อะไรตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยขอบคุณครับ